ทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ๊กเจอ map อีก map หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Hamongo Story Sneak Peek map นี้นะคะเขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเขาสร้าง intro เอาไว้ซึ่ง intro เกี่ยวกับผีตัวหนึ่งนะคะ น่ากลัวมากแค่ intro ก็น่ากลัวแล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าพี่ปุ๊กจะพาน้องๆไปดูกันว่าน่ากลัวขนาดไหน พี่ปุ๊กจะบอกน้องๆว่าเพลงในคลิปนี้นะคะน่ากลัวมากและเสียงผีก็น่ากลัวมากเลยนะคะ ดังนั้นน้องๆเปิดเสียงดังๆเลยนะคะ รอฟังดูว่าผีจะพูดอะไรกับเรา โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเขาก็ให้เราไปเข้าห้องก่อนนะ ไปรอเข้าเกมก่อนนะ เราจะมาดูกันนะคะว่า intro ของเกมนี้เนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหน มันจะเกี่ยวกับผีอะไรไปดูกัน นี่คือหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งในหมู่บ้านนี้มีประตูแล้วก็มีบ้านหลายๆหลัง เราพยายามเข้าไปแล้วแต่ก็เข้าไม่ได้ ประตูนี้พี่ปุ๊กกด E แล้วก็ไม่ได้ กด E แล้วก็เข้าไม่ได้ ทำไมยังไม่กลับมา หุยเดี๋ยว มีผู้หญิงคนนี้ โอเค สวัสดีเธอ เฮ้ย เฮ้ย เขา เขาไม่ใช่คน เฮ้ย จู่ๆก็มืดเฉยเลยทุกคน เราแค่เดินตามผีมาแล้วก็มืดเฉย
I waited every
ฉันรอคุณทุกวันเลย เฮ้ย เฮ้ย
You promised me.
คุณสัญญากับฉันแล้วว่าจะกลับมาแต่งงานกับฉัน อ๋อ ถูกผู้ชายหักอกมานั่นเอง ผู้ชายสัญญากับเขาว่าจะแต่งงานกับเขาแล้วก็ทิ้งเขาไป โอเค
Where are you?
คุณอยู่ที่ไหน โอเค เราเป็นผู้หญิงนะ
I'm still waiting.
ฉันยังรอเธออยู่ โอเค เขายังรอผู้ชายของเขาอยู่
If you break up,
ถ้าคุณไม่รักษาสัญญาโอ้โหฉันจะไปหาคุณโอ้โอเค ก็คือ มีแค่นี้เหรอ เรากำลังจะถูก teleport ไปแล้วอ่ะจบแล้ว <laughs> จบแล้วนะคะ ก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกผู้ชายสัญญาแล้วก็ทิ้งเธอไว้นะคะ และเธอก็รออยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็ไม่กลับมาสักทีนะคะ ผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่า ผีคงกลายเป็นผีแล้วแหละ ผีผู้หญิงก็เลยบอกว่าถ้าไม่กลับมา ฉันจะตามล่าหาเธอเอง โอ้ น่ากลัวจุงเบย นั่นแหละ เรื่องราวก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วคนสร้างเกมเขาก็ไม่สร้างต่อแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะสร้างอีกเมื่อไหร่ ถ้ามีมาใหม่พี่ปุ๊กจะอัปเดตให้น้องๆได้ฟังกันนะ โอเค แต่ว่าเขาก็สร้างได้น่ากลัวจริงๆนะ เออ ทุกคนลองมาเล่นดูนะคะ พี่ปุ๊กทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดมีแบบไหนน่ากลัวเดี๋ยวพี่ปุ๊กมาเล่าให้ฟังใหม่แล้วกันนะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย